ครับสวัสดีครับ ครับคลิปนี้พามาเบิ่งการกวาดใบอ้อยนะครับ นี่แหละครับที่หลายคน เคยถามนะครับเคยสงสัยนะครับว่า อันเขี้ยวอยู่เทิงใบมีดนะมันติดมาเพื่อหยังเนาะครับ นี่แหละครับ ประโยชน์ของมันหนึ่งแหละครับนี่ เฮ็ดอันนี้แหละครับไว้ถ้ากวาดใบอ้อยกวาดเฟืองนี่แหละครับนี่ ปีนลงเนาะครับปีนลงเอาทางมัน เขี้ยวมันลงเนาะครับเอาทางใบมีดขึ้นเนาะครับนั่น มันก็จะเป็นขาดให้เฮาเลยครับ กวาด ใบอ้อยไป ถ้าเฮาเอาทางใบมีดดันนี่มัน ดินนี่มันบ่เสมอกันเนาะครับห้อยอ้อยนี่ ตออ้อยก็สิออกไปนำดินก็สิไปนำเนาะครับเป็นกองดิน อันนี้เฮากวาดออกนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้สวนยางเนาะครับนี่ ถ้าเกิดไฟไหม้ไฟหยังมามันสิไหม้ยางเขาเจ้านำเนาะครับลวกยางเขาเจ้าให้กวาดออกไว้ก่อนเนาะครับ มารับจ้างเพิ่นเนาะครับอันนี้ พาย่างไปเบิ่งกัน นี่ผลหน้างานที่ได้มาเนาะครับนี่ ก็ถือว่าดีนะครับโอเคอยู่ครับ นี่แหละ ที่เฮาติดมาเนาะครับเหตุผลที่ติดไว้เนาะครับนี่ กวาดไปเลย นี่กวาดไปนี่ พื้นมันบ่เรียบนะครับ พื้นมันบ่เรียบถ้าเป็นเอาทางใบดันเฮาลงนี่ทางใบมีดลงมันเรียบเนาะครับมันก็สิเกตยากนะครับมันสิเป็นดินไปซะส่วนมากใบอ้อยก็ไปคือกันอยู่ แต่ว่าถ้าเฮาเอานี่เฮ็ดนี่มันสิ ไปแต่ใบอ้อยนะครับ กวาด เฟี้ยงออกก็ได้นะครับกวาดต้อมเฟืองน้ำให้หน้าก็ได้นะครับ ต้อมใบอ้อยก็ได้ครับ นี่แหละครับประโยชน์ของมัน พามาเบิ่ง สำหรับผู้ที่สงสัยเนาะครับตั้งแต่ผมติดที่แรกเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาติดเพื่อหยังจังซี่นะครับ ประโยชน์ของมันคืออีหยังจังซี่นะครับ อันนั้นก็อธิบายเป็นแค่คำ เป็นตัวหนังสือซื่อๆนะครับอาจสิบ่เข้าใจเนาะครับ ตอนอธิบายตอบคอมเมนต์นะอันนี้พามาเบิ่งเลยครับบัดนี้ เอาออกไปอีก นายเล็ก เอาออกไปอีก เอายาวๆ ออกไปอีกจักหน่อย เออ เอาออกไปอีก พี้ เริ่มไปแต่พี้ ใกล้อยู่นี่ ไร่ อิหยังล่ะ ค่าจ้างนี่ก็บ่รู้เนาะครับ ว่าสิเอาจั่งใด ก็สิเป็นรายเหมาดอกครับ แต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนบ่ทันมีรถ เขาเจ้าสิเอาคนนะครับ มากวาดเอา เอาคนมากวาด เอาไม้มาเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ กว่าจะแล้วเนาะครับ มือมุ่นเบิด มือโป้งเบิดแล้วนี่ บัดมีรถมันก็สำบายเนาะครับ มีรถเฮ็ดให้ เอาคนเฮ็ด ถ้าเฮ็ดกว้างปานนี้บ่ ว้าย <laughs> จักมื้อแล้วนี่จั่งสิแล้วนี่ครับ เฮ็ดปานนี้ นี่ ค่าจ้างก็จักสิเอาเท่าใดเนาะครับ เอา ผู้ใดเคยเฮ็ดก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเนาะครับ ค่าจ้างเฮ็ดจั่งซี้ กวาดใบอ้อยเนาะครับ เอาไร่ละจั่งใด หรือเอารายเหมาจั่งใดเนาะครับ อันนี้ก็มาเฮ็ดรับจ้างคือกันล่ะครับ เป็นของ อากาศก็เที่ยวฮ้อนเที่ยวหนาวอยู่ครับ ตอนนี้ฮ้อนแฮงครับตอนนี้ ยามมื้อแลงมาพัดเย็นบัดนี้ เฮ็ดจั่งซี้ก็ดีนะครับ ดีอยู่ ดีอยู่ สำหรับผม ผมว่ามันดีอยู่ครับ แต่มันหั้นสิเสียเวลาแหน่ตอนเฮาปีนทางนี่แหละครับ มาเปลี่ยนมาใส่นี่แหละครับ บางเทื่อมันก็หนักอยู่เด้อครับ หนักแฮง งัดผู้เดียวก็เอารถดันล่ะครับ เอารถดันขึ้นดันลงนั่นล่ะ ดันปีนดันหงายนั่นล่ะ คนก็จับซอยแหน่เป็นบางเทื่อ คันมาสองมันก็เฮ็ดง่ายเนาะครับ ผู้หนึ่งเป็นผู้เสียบสลัก ครับ คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะครับ จั่งพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณที่กดติดตามครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ